ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงชั้นสุดท้าย ที่เรายังไม่ได้ไกด์ให้เนาะ ชั้น 18 6 ดาว เงื่อนไข ในการผ่านข้อแรกคือ ตัวละคร 4 ตัวหน้าคุณจะต้องเล่นสาย เล่นถึกให้ได้เยอะที่สุด แนะนำว่าใส่เป็นลด damage ได้จะดีมากนะ เพราะบอสค่อนข้างแรงนะ ไม่งั้นคุณต้องไปเล่นไม่เล่นลด damage ก็เล่นบล็อกเลยนะ อย่างที่สองคือ ตาร์คคาวคุณจะต้องฉีดเกิน 120,000นะ แสนถ้าแบบ อย่างผมอะผมจะฉีดถ้าติดจุดอ่อนจะติดประมาณ 1.3 เนาะผมติดจุดอ่อน2ฮิตผมก็จะพอปิดบอสได้ ถ้าผมวน loop ได้6ทีนะ มันจะประมาณนี้ แต่ถ้า คุณวน loop ไม่ได้ คุณทำปลายคาวแบบนั้นไม่ได้ก็ต้อง ทำเป็น ปลายคาวฉีดอย่างน้อย115,000ประมาณเอ้ย115,000ประมาณนี้เนาะ หลักๆของด่านนี้คือ เดลโลนเวลาสับถ้าสับมันแรงนอกจากแรงแล้ว ฆ่าได้ก็เบิ้ลเหมือนเดิมเนาะเหมือนที่เราเคยเจอเลย แต่ว่ามันจะเสกวอยชิวตัวเองมา50อันปะถ้าจำไม่ผิด มันจะเสกประมาณนั้นแหละ เรามีโจ๊กเกอร์มาช่วยเคลียร์ถูกไหม แต่ว่าถ้าแค่โจ๊กเกอร์แล้วก็เมดูซ่าที่ skill แปะเฉยๆมันไม่พอในการลบวอยชิว ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ หาแหวนสถานะ ที่เป็นพวก สถานะดอทอะ ไฟเผาติดพิษเลือดไหล ประมาณเนี้ย คุณจะต้องใส่ไปข้างหน้าเลย4ตัว แล้วก็ คุณจะต้องมีอันนี้ คุณจะต้องแบบทำออฟลอง ถ้าทำออฟลองแบบสถานะอื่นมาด้วยมันจะดีมาก อย่างอันนี้ผมก็ใส่เพื่อโอกาสที่จะติดเยอะขึ้นนะ อย่างที่สองอันนี้อย่างที่สองนะก็คือ ไอตัวข้างหน้ายืนแล้วก็พวกแหวนเนาะ อย่างที่สาม คุณจะต้อง ทำ speed โจ๊กเกอร์ให้อยู่เป็นอันดับที่2ของตัวละคร อย่างของผมเอาเมดิซ่าก่อนทำไม เพราะว่า หลักๆอะเวลาวน loop อะโจ๊กเกอร์มันจะมา มันจะเป็น loop ที่โจ๊กเกอร์จะได้ skill ผมจะเล่นให้ดูนะ ถ้าเข้ามาในด่านอะ การเล่นครั้งแรกคุณคือ คุณหวังแค่ว่าให้2ตัวนี้มันโดนแทงไม่ใช่ตัวอื่น ถ้าคุณโดนอย่างเงี้ย เห็นปะที่แบบเมดูซ่าตายอะคุณรีทิ้งเลย คุณต้องรีจนกว่าจะได้แบบ2ตัวนี้นะ ผมก็สมมติไม่ได้จนกว่ามันจะรีได้ เราก็มานั่งรีด้วยกัน ผมจะรีให้ดู
カードは選びましたか？
นะ ถ้ามันไม่ได้เราต้องรีอยู่แล้ว มาดูกันว่ามันจะถึงประมาณไหนนะ อ่ะอย่างเงี้ย เริ่มแรกให้คุณปาโจ๊กเกอร์มานะ อย่างที่สองคุณต้องฮิวนะ คุณจะเซตอย่างนี้เลยนะเพราะว่า เวลาโจ๊กเกอร์เวลาเดโรนมันปาดอ่ะมันเท่ากับ3 skill นะเห็นปะเราจะได้ตี ถ้าเราใส่แหวนพวกนี้มามันจะยืนได้นานขึ้น อันนี้ถือว่าดวงดีนะติดเยอะ โจ๊กเกอร์ลดคีเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่ายิ่งหลัง stack มันเยอะมันจะแรงมากนะ คุณสามารถ loop มันจะประมาณนี้นะ3 skill มันจะวนอยู่ประมาณเนี้ย4 skill ตรงเนี้ยมันจะวนเรียงกันตลอดถ้าคุณไม่ได้เอาโจ๊กเกอร์ป่าถ้ามันติด dot เยอะมันจะไม่ต้องการโจ๊กเกอร์ป่า เนี่ยเห็นปะอันนี้ผมคิวปืนขึ้นมาเพราะว่าผมลดวอยทันนะ เนี่ยคุณมาทำแค่เนี้ย แล้วคุณก็มันก็จะวน loop กลับมาเหมือนเดิมอันนี้คือกรณีที่คุณไม่ได้ปา2 skill นะ อันเนี้ยเห็นปะผมติดเห็นปะถ้าผมติดมันจะลดไปเกือบ 20% เลยแป๊บเดียวก็จะตายแต่ว่าผมไม่ได้ทำจุดอ่อนแบบจุดอ่อนร้อยมันไม่มีทางอยู่แล้วที่จะติดตลอด เนี่ยมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย แล้ว ปาร์คคาวเราจะตีตอนไหนใช่ไหม คือตอนที่เราเซต4 skill ตรงนี้เสร็จแล้วอีกรอบนึง เราถึงจะทำได้อะ ถ้า loop แรกคุณเคลียร์กรอบหมดโดยใช้ skill เดียวได้ loop ต่อไปมันจะเริ่มสบายแล้ว เห็นปะ มันจะชิวขึ้นเรื่อยๆปึ๊บอย่างนี้นะ คุณจะต้องจำให้ดีว่าถ้าเหลือประมาณ เนี่ยมันจะกดหลังจาก loop เนี่ยมันจะกดฟรีได้ประมาณ2 skill ก่อนที่จะต้องยิงเหลือโยยูนะ ดังนั้นคุณจะต้องนับวอยให้ดีๆว่าคุณจะสามารถตีทันหรือเปล่า ถ้าคุณแบบเนี้ยสมมติคุณไม่ทันคุณต้องเป็นจำเป็นต้องเอาโจ๊กเกอร์มาปาดก่อนนะ เพราะถ้ามันเคลียร์ไม่ทันมันจะแตกเลย อันนี้คือเล่นให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะไอเนี้ยคือเคลียร์ไม่ทันเห็นปะมันต่อให้มันจะยิงก็ยิงไม่เข้า ดังนั้นคุณต้องห้ามห่วงโจ๊กเกอร์อ่ะคุณถ้าแต่แบบ คุณเห็นวอยแล้วคุณเห็นแปะ dot เราแล้วว่ามันไม่ work อ่ะ คุณต้องไอ skill ตอนเนี้ย คุณต้องมากดนี่แทนนะ หลักๆก็ประมาณนี้แหละ แล้วมันก็จะวนเรื่อยๆ loop ไหนที่เล่นโจ๊กเกอร์ปาไพ่สองรอบอ่ะ คุณจะต้องลุ้น dot ให้มันติดเยอะๆหน่อยนะ หลังจาก loop ถัดไปอ่ะ มันจะประมาณนี้นะ แต่ วัดคาวก็ประมาณนี้นะของผม ที่ dam 324นะ อย่างที่บอกนะตอนที่ผมผ่านคือยิง2นัดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ รางวัล120ก็ กรอบ Limited Edition นะ แล้วก็ นี่เนาะ ใบสุ่มที่ มันใส่ตัวม่วงมาทำไมก็ไม่รู้ มาเลยครับ เปิดเลย รู้ไหมว่าเราจะรอดไหม ผสมเป็นใบ limited เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยครับ